สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์เนาะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆเรื่องราวความรัก ความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานดีๆนะคะ แง่คิด guideline แล้วก็ส่องพลังงานนะคะ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ช่องนะคะ คลิกเป็น member ในไลฟ์เราจะมีในส่วนของการจับไพ่พลังงานให้ด้วยนะคะ แล้วก็พี่คะส่วนตัวยังเปิดรับอยู่นะคะ add ไลน์ทักแชทได้เลยนะคะไลน์ก็อยู่ใน community หรือแถบชุมชนนะคะ ก็เดี๋ยวปิดรับก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง topic ของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นใครกำลังคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้มากๆเลย3สำรับไพ่ค่ะทำสมาธิให้นิ่งนะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่1นะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้นะคะ จะคลั่งไคล้แค่ไหนนะ เขาเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซินะคะ ใครอึดอัดไม่สบายใจอยากปรึกษาปัญหาเรื่องของหัวใจนะคะ twin flame หรือพลังงานบางอย่างที่อยู่ในตัวก็ add ไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ ยังเปิดรับพี่ค่ะส่วนตัวอยู่เนาะ ถ้าปิดรับก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้คะ10ไม้เท้า คิดถึงอย่างหนักนะคะ คิดถึงอยู่ไกลๆ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีภาระเยอะแยะมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการ หรือเป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะ เป็นคนที่ขยันทำงานขยันขันแข็ง เป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆ มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ดูไม่ออกว่ารู้สึกยังไงหรือว่าคิดยังไง เป็นคนที่คุณกับเขามีเพื่อนร่วมกันนะคะ มีเพื่อนร่วมกันหรือว่ารู้จักในที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานเพื่อนแนะนำนะคะ อะไรแบบนี้ รู้จักกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์งานรื่นเริงนะคะ เขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณก็ได้คนคนนี้นะคะ อยากพบเจอกับคุณ Strength นะคะ อยากพบเจอกับคุณมากๆเลยนะคะ เพราะ คุณน่าหลงใหลนะคะ คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณสองคนอาจจะรู้สึกว่า เจอกันครั้งแรกมันรู้สึก แปลกๆกับเขาคนนี้ รู้สึกมีความผูกพัน รู้สึกมีความ มากเกินเพื่อนนะคะ สี่เหรียญ เขาหวงแหนถึงหวงนะคะ แอบมองแอบส่องคุณอยู่ในสไตล์แบบเพื่อนก็ได้นะคะ หรือคุณไม่รู้ว่าเขาคนนี้ชอบคุณก็ได้นะคะ คือเขาอาจจะแบบแสดงออกแปลกๆ โดยที่คุณไม่รู้ว่าเขาชอบคุณหรือเปล่านะคะ10ดาบ ด้านหลังไพ่จะเป็น5ไม้เท้านะคะ เป็นไปได้ว่าเป็นคนที่เป็นประเด็นจากคุณนะคะ เป็นประเด็นกับคุณนั่นเอง มีความที่ ทะเลาะกัน มีประเด็นไม่เข้าใจ ถกเถียงกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณ ตัดจบจากเข้ามาก็ได้นะคะ10ดาบ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดจบจากกันมา นิ่งกันห่างกันไปนะคะ เขาคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้เลยแหละ เพราะเขาชอบคุณมากๆนะคะ คุณน่าหลงใหลแล้วก็มีเสน่ห์มากๆจริงๆนะคะ เป็นความรู้สึกที่คิดถึง ตลอดเวลา คิดถึงเสมอเวลาที่ว่าง เวลาที่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอาจจะมีความเป็นคนอีโก้ นะคะ สิงโต มีความเป็นผู้นำนะคะ สิงโตมาก มีความอีโก้มาก มีการแบบทำอะไรต้องแบบดูดี ดูยิ่งใหญ่ ดูเป็นคนที่สง่านะคะ ดูนิ่ง ดูมีความเป็นผู้นำ ดูสง่า เป็นคนที่ดูคิดมาก คิดเยอะจริงจังนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขยัน อดทน มีความพยายามนะคะ คนคนนี้มีความพยายามมากๆ ดูเป็นคนที่บึกบึนนะคะ อาจจะ ตัวสูง นะคะ ประมาณนี้ก็ได้ สูงล่ำนะคะ ก็ล่ำแบบไม่ได้มีกล้ามอะไรเยอะขนาดนั้นก็ได้ แต่ว่าก็คือดูบึกบึนนะคะ ประมาณนั้น ทำงานเก่งขยันขันแข็ง มีความคิดมาก มีภาระเยอะแยะที่ต้องดูแลนะคะ ยังกักๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เป็นแบบ จะเพื่อนก็ไม่เพื่อน จะมากกว่าเพื่อนก็ไม่ได้เพื่อน จะมากกว่าเพื่อนก็ไม่ใช่อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าอารมณ์แบบชอบคุณมากกว่าเพื่อน ปากอาจจะบอกว่าเพื่อน แต่ชอบคุณมากกว่านั้นนะคะ ด้วยความที่แบบว่าอยากที่จะให้มันเดินหน้าต่อไปได้ โดยที่แบบ ความที่กลัวหวงแหน กลัวว่าจะเสียคุณไป ก็ยังกักๆหวงแหน ไม่อยากที่จะให้คุณไปเป็นของใครอะไรแบบนั้น การแสดงออกนะคะ การแอบหึงแอบหวงคุณในสไตล์แบบเพื่อนไว้นั่นเองนะคะ กักความสัมพันธ์ไว้สไตล์เพื่อนอะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้น เป็น คนที่เป็นประเด็นนะคะ กับคุณที่เขาคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้มากๆเลยนะตอนนี้นะคะ คุณสวย คุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วเขาก็ดูเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เหมือนกันนะคะ แต่หัวใจเขาก็ยอมคุณมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้คุณแล้วรู้สึกว่า น่าหลงไหล ได้แต่ยิ้มยิ้มพูดน้อยอะไรแบบนี้นะคะ แต่เวลาอยู่กับคนอื่นทำไมดูพูด ดูเก่งจังดูแข็งกร้าวนะคะดูฉะฉานแต่เวลาอยู่ใกล้คุณพูดน้อยนะคะยิ้มอย่างเดียวนะคะพูดเป็นบางสิ่งบางอย่างนะไม่ค่อยกล้าพูดเพราะว่าพลังงานตัวตนของคุณมันทำให้เขา เขินอายชอบไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะทำอะไรมันควบคุมตัวเองไม่ได้มันก็ได้แต่นิ่งมันก็พอใจแล้วอะไรแบบนี้นะคะเพราะถ้าพูดอะไรออกไปทำอะไรออกไปก็กลัวที่จะ ทำให้คุณเสียใจหรือโกรธอะไรแบบนี้นะคะแหมนะคะคลั่งไคล้คิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้จริงๆนะคะอยากอยู่ใกล้ๆอยากที่จะแบบ มาหาอะไรแบบนี้นะคะวนเวียนกับคุณในสไตล์แบบเพื่อนแบบนี้นะคะคอยส่องคอยมองคอยยังหึงหวงอยู่นั่นเองนะคะห้าไม้เท้ามีประเด็นกันด้วยเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะใครกำลังคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้นะคะคนกองที่1เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกองที่2นะคะกับ topic ของเราวันนี้นะคะมาด้วยฟ้าครึ้มมากๆเลยนะคะฝนจะตกแล้วนะกับ topic ใครกำลังคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้นะคะเดี๋ยวเรา มาดูซิว่าเป็นใครเนาะ ท่านใดอยากเช็คพลังงานส่วนตัวปรึกษาปัญหาเรื่องหัวใจความรักอึดอัดไม่สบายใจนะคะเช็คพลังงาน twin flame หรือว่าสอบถามเกี่ยวกับเส้นทางหรืออะไรประมาณนี้นะคะการตื่นรู้นะคะของ twin ก็ add ไลน์ทักแชทได้เลยเนาะยังมีคิวอยู่นะคะ ยังเปิดรับอยู่นะคะพี่คะส่วนตัว โอเคเรามาดูซิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้ นะคะ5เหรียญ King of Cups ค่ะแหมราชาถ้วยนะคะธาตุน้ำ คิดถึงคุณอยู่รอคอยคุณเหลือเกิน The Wheel of Fortune นะคะ ธาตุลมค่ะราชาดาบ คุณธาตุลมหรือเขาธาตุ ลมก็ได้นะคะคุณอาจจะเป็นธาตุลมเขาอาจจะเป็นธาตุน้ำ หรือว่าสลับตัวตนกันก็ได้ขอ โอเค Devil ขออีกหนึ่งใบด้านหลังไพ่เป็นว้าวนะคะ โอเคค่ะออกมาแล้วนะคะก็อย่างสวยงามนะคะ ธาตุลมและธาตุน้ำอยู่ตรงนี้นะคะตัวตนของคุณอาจจะเป็นธาตุลมก็ได้เป็นสาวสวยมีเสน่ห์มากๆเลยเซ็กซี่นะคะมีทุกอย่างเพียบพร้อมดูหรูหราดูฉะฉานพูดจาเก่ง friendly ดูดีมีเสน่ห์มีความเป็นตัวของตัวเองเชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองตัดคือตัดจบคือจบ support ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะพื้นฐานดีมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเองมีความฉลาดมีความน่ารักทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวหมดเลยนะคะสิ่งที่คุณขาดก็คือรักแท้หรือว่าการแต่งงานนะคะคุณอาจจะโสดแล้วมีคนคุยมีคนเข้ามาหานะคะประมาณนี้ ตัวตนของเขาคนนั้นก็เป็นธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำก็ได้นะคะด้วยความที่ว่าเขาเป็นราชา ราชาถ้วยแล้วก็ราชาดาบนะคะ เป็นคนที่ดูเท่ดูมีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่มั่นคงมั่งคั่งในตัวตนของตัวเองก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่แบบ10เหรียญนะคะ เป็นคนมีฐานะดีนะคะ มีทรัพย์สมบัติมากมาย มีอสังหานะคะ เป็นคนที่คุณกับเขารู้สึกว่ามีความแตกต่างกันเหลือเกินด้านคุณวุฒิวัยวุฒิหรือว่า power นะคะ ในทางสังคม เขากับคุณดั่งโชคชะตานำพาให้ได้มาพบเจอกัน เหมือนกับว่า คุณอาจจะรู้สึกว่า มันไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณจะได้รู้จักกับเขาคนนี้ ซึ่งเขาดูเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย มีฐานะดีนะคะ เป็นระดับผู้นำผู้บริหารระดับ CEO แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัตินั่นเอง ดูมีความแตกต่าง เขาอาจจะเคยผ่านเรื่องราวของการเจ็บปวดเสียใจความรักสามเศร้าที่หนักมากๆ หรือเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ มีความห่างไกลกันระหว่างคุณกับเขา เขาอาจจะอยู่ในแถบที่ทางไกลจากคุณมากๆ แถบที่มีหิมะตกอะไรแบบนี้นะคะ เขาเป็นคนดูเท่ ดูหล่อ ดู friendly ดูดี มีเสน่ห์มากๆเลย และเป็นคนที่ยังไม่แก่นะคะ ถ้าอายุมากคุณก็ยังดูสมวัยหรือว่าอ่อนกว่าวัย แต่งตัวทันสมัย ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีมากๆนะคะ อาจจะชอบเล่นนะคะ เล่นกีฬานะคะ เล่นจิม มีเวลานะคะ เล่นนู่นนี่นั่น หรือว่าเป็นคนที่ดูแลรูปร่างตัวเองเป็นอย่างดีนะคะ และคุณกับเขามีอะไรที่คล้ายกันและเหมือนกันนะคะ แต่มีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะติดต่อกันออนไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะเจอเขาแล้วเดทกับเขาแล้วก็ได้ แล้วก็มีประเด็นกันด้วยนะคะ มีประเด็นการมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ ทำให้ห่างกัน ทำให้เงียบหายกันไปนะคะ 5เหรียญการรอคอยนะคะ มันยังรู้สึกว่ายังที่จะเดินหน้าต่อไป ยังที่จะเคียงข้างเคียงคู่ เหมือนกับว่ามันไม่สมดุลในเรื่องของความสัมพันธ์ มันไม่เท่าเทียมกันเสมอภาคกันนะคะ เหมือนอะไรที่แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าตามกันมากเกินไป พอคุณหยุดนิ่งเขาก็ตามคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้รู้สึกว่ามันมีความรอคอย การรอคอย การคิดถึงอย่างคลั่งไคล้นั่นเองนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเหลือเกินนะคะเขาก็รู้สึกแล้วว่าคุณดูมีพลังงาน มี power มากๆ ถึงแม้จะไม่ได้เท่าเขาก็ตาม แต่รู้สึกว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดความรู้สึกและความคิดถึงเขามากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะ เขาเป็นคนที่มองความสัมพันธ์นะคะ แบบผู้ใหญ่นั่นเอง ด้วยความที่เขามีเหตุผลมากๆ มีตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเอง แต่เป็นคนที่เซนซิทีฟนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดี คุณอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยเหมือนกัน เพราะเป็นดั่งโชคชะตานะคะ เป็นเหมือนพรหมลิขิตเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นห่างไปยังไงก็ยังรู้สึกว่า คิดถึงรอคอยนะคะ อยากพบเจอ อยากให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ ถึงแม้มันจะ เกิดอะไรขึ้นในอนาคต อย่างไรนะคะ แต่นี่คือความคิดถึงการรอคอยนั่นเองนะคะ ไพ่สวยงามมากๆจริงๆนะคะ ถ้าเป็นอะไรที่ได้กลับมาคุยกันเจอกันอีก มันจะเป็นความสัมพันธ์ในระยะยาวจริงๆนะคะ ก็ยังไงก็ประมาณนี้ขอให้ใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไป สุดท้ายคนที่ใช่ก็จะมาหาเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ เรามาดูซิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้นะคะ ท่านใดไม่สบายใจอึดอัดนะคะ อยากที่จะปรึกษาปัญหาเรื่องของความรักนะคะ ก็แอดไลน์ทักแชทได้เลยนะคะ ยังเปิดรับ pick a card ส่วนตัวอยู่นะ ถ้าปิดรับแล้วก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ เรามาดูซิว่าใครกำลังคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้คะ คนกองที่3 The Magician ค่ะ Devil คลั่งไคล้ร้อนรุ่มจริงๆเลยนะคะ อยากจะมีเวทมนต์ อยากจะมี The Magic นะคะ คาถา <laughs> นะคะ ไม่เอาด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ดึงคุณกลับมาเหลือเกิน คนที่เป็นประเด็นกับคุณนั่นเอง Devil คนที่คุณกับเขามีอุปสรรคในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาเป็นคนฉลาดนะคะ ฉลาดแกมโกง ฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ รู้เท่าทันอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องเดินยังไง จะต้องใช้อะไร มีการเข้าหายังไงนะคะ ทำให้คุณคิดถึงยังไงนะคะ ประมาณนี้ เป็นคนแต่งตัวทันสมัยดูดี มีเสน่ห์ขี้เล่น friendly แล้วก็น่ารักนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไรที่เหมือนกับว่าศิลปะ art ชิลๆทะเลแบบนี้ก็ได้ ถึงอายุเขาจะมากกว่าคุณนะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่ยัง เขาเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยนะคะ ถึงเขาจะอายุมากกว่า หรือว่าอายุเยอะแล้วนะคะ ดูสมวัย ดูอ่อนกว่าวัยนะคะ แต่งตัวทันสมัย ดูดีมีเสน่ห์ ขี้เล่น น่ารักนะคะ ดู friendly อาจจะเคยเจ็บปวด เรื่องราวของความรักในอดีตมาก่อนด้วย Temperance นะคะ คุณกับเขามีความห่างกันไปนะคะ มีการนิ่งๆห่างๆกันไป 8 ดาบ มีอุปสรรคเรื่องราวของความสัมพันธ์ ทำให้รู้สึกว่าตอนนี้ฉันคิดถึงเธอมากๆเหลือเกินนะคะ ได้แต่คิดถึงอย่างคลั่งไคล้อย่างร้อนรุ่มภายในจิตใจ เสน่หาตัดไม่ขาด ว้าว The Lovers ค่ะ แล้วก็ The Hierophant นะคะ คุณกับเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาด้วยกันทั้งคู่นะคะ หรือคุณกับเขามีประเด็นเรื่องของ ความรักที่หนักมากๆนะคะ The Hierophant เขารอโอกาสที่จะจริงจังการ commitment กับคุณด้วยนะคะ แล้วก็ The Lovers เขารักคุณอย่างคลั่งไคล้เลยทีเดียวนะคะ รักและคิดถึงอย่างคลั่งไคล้อยากให้คุณกับเขาได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน พูดคุยกันนะคะ ยังคงยึดติดมั่นอย่างคลั่งไคล้แล้วก็รุ่มหลงเหลือเกินนะคะ ว่าแบบอยากที่จะขอโทษขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ในสิ่งที่เป็นประเด็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาปรับจูนนะคะ ความรู้สึกและความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้น เขารอโอกาสนะคะ เด็กถือถ้วยคือการรอคอยโอกาสการมองโอกาส คิดถึงโอกาสจะมีไหมเนาะนะคะ ที่จะได้เข้ามาตกลงปรงใจเรื่องราวความรักความสัมพันธ์กับคุณ เข้าโบสถ์เข้าประตูวิวาห์ทำเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาให้มันชัดเจน ให้มันตรงมาและตรงไป ให้มันเป็นไปตามประเพณีนะคะ มั่นหมายจดทะเบียนนะคะ คอมมิตเมนต์กันเลยในอนาคต The Lovers ค่ะรักและคิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะมีความแตกต่างกันก็ได้นะคะ เรื่องของต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าทางไกลหรืออายุที่แตกต่างกันเนาะ เพราะว่าเขารู้สึกว่ารักและคิดถึงคุณมากๆนะคะ การตกหลุมรักในครั้งนั้น ความรู้สึกที่มีความผูกพันกับคุณไม่สามารถตัดคุณขาด ถึงแม้จะมีประเด็นกับคุณก็ไม่สามารถตัดคุณขาดเลยนะคะ ยังคงคิดถึงคุณอย่างคลั่งไคล้ มีโอกาสไหมที่จะเข้ามาจริงจังในความสัมพันธ์นะคะ ทำเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาให้มันเกิดขึ้นจริงๆ ไม่อยากเพ้อฝัน ไม่อยากที่จะคิดถึงแบบคลั่งไคล้รุ่มร้อนเร่าร้อนอยู่ภายในจิตใจเหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่แบบ ดูมีความขี้เล่น มีความน่ารัก มีความ friendly ดูดี มีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะมีคนมาชื่นชอบเขา หรือว่าตัวตนของคุณก็มีเสน่ห์ไม่แพ้เขาเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น เขาคิดถึงคุณและอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากลับมาเป็นคู่รักความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งอย่าง ตรงอย่างเป็นไปตามประเพณีนะคะ คนกองที่3นี่คือแต่ว่า บางสิ่งบางอย่าง สุดท้ายแล้วตอนนี้ได้แต่คิดถึงคุณอย่างมากๆนะคะ คุณกับเขาอาจจะเจอกันช่องทางอะไรช่องทางใดก็แล้วแต่ แต่มีความรู้สึกว่าถูกชะตาต้องตาต้องใจกันเหลือเกินนะคะ The Lovers คิดถึง และคลั่งไคล้คุณ หนักมากๆนะคะ ดูสิอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้กลับมา ให้ความสัมพันธ์นี้มันจริงจัง นะคะ จริงจังการคอมมิตเมนต์กันการกลับมาเป็นคู่รักกันอีกครั้งค่ะ คนกองที่3เนาะก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ